สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับช่อง Nimda Variety นะคะ วันนี้เอาโครงการยักษ์โครงการหนึ่งมาฝาก ซึ่งหลายท่านน่าจะยังไม่ทราบนะคะ เป็นโครงการผันน้ำจากแม่น้ำยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปยังอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก โครงการนี้มีมูลค่าโครงการกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะ และที่น่าสนใจของโครงการนี้นะคะ ก็คือมีวิสาหกิจใหญ่ของประเทศจีน ซึ่งสร้างเขื่อนมาแล้วทั่วโลกนะคะ จะยื่นมือเข้ามาสร้างเขื่อนแม่ยวมให้กับประเทศไทย น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวไปฟังกันในคลิปนี้ดูค่ะ แม่น้ำยวมนะคะ เป็นแม่น้ำสายหนึ่งในประเทศไทยที่ไหลสู่แม่น้ำสารวิน ก่อนจะไหลออกสู่ทะเลในเขตประเทศเมียนมา ต้นกำเนิดของแม่น้ำสายนี้อยู่ที่เทือกเขาอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก่อนจะไหลผ่านอำเภอแม่ลาน้อย อำเภอแม่เสรียง แล้วมาบรรจบกับแม่น้ำเงาและแม่น้ำเมย กลายเป็นสายน้ำใหญ่ที่ไหลไปบรรจบกับน้ำสารวินนะคะ และออกสู่ทะเลอันดามันในเขตประเทศเมียนมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ มีความพยายามผลักดันโครงการยักษ์นี้ภายใต้แผนงาน โครงการผันน้ำจากแม่น้ำยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปยังอ่างเก็บน้ำภูมิพลจังหวัดตากนะคะ โดยมีกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องลักษณะโครงการจะเป็นการสร้างเขื่อนแม่น้ำยวมนะคะ แล้วก็วางท่อผันน้ำจากอ่างน้ำยวมเนี่ยไปยังอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพล มูลค่าโครงการก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท แต่โครงการนี้ถูกพับเก็บไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าถูกมวลชนและก็กลุ่มอนุรักษ์คัดค้าน จนมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กรมชลประทานได้เอาโครงการนี้มาปัดฝุ่นใหม่ปรับปรุงรูปแบบให้ทันสมัยเพื่อตอบโจทย์กระแสอนุรักษ์ ด้วยการใช้วิธีการขุดอุโมงค์ส่งน้ำใต้ดินแทนการวางท่อ แต่จะยังคงเป้าหมายเดิมนะคะ ก็คือผันน้ำมาเติมเขื่อนภูมิพลนั่นเอง ซึ่งทางกรมชลประทานเปิดเผยว่าปริมาณน้ำท่าในแม่น้ำยวมในแต่ละปีเนี่ยมีปริมาณมาก ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำเมยและแม่น้ำสารวินออกสู่ทะเลอันดามันโดยเปล่าประโยชน์ จึงได้ศึกษาหาแนวทางนำน้ำส่วนนี้ไปเติมในเขื่อนภูมิพล ซึ่งผลการศึกษาสรุปว่าต้องสร้างเขื่อนในแม่น้ำยวมเหนือจุดบรรจบแม่น้ำเมยทางด้านเหนือน้ำประมาณ สิบสามจุดแปด กิโลเมตร ตั้งอยู่ที่บ้านแม่ละนานะคะ ตำบลท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ความจุจะอยู่ที่ หกสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร พร้อมก่อสร้างสถานีสูบน้ำที่บ้านศพเงา เพื่อสูบน้ำจากเขื่อนน้ำยวมเนี่ยเข้าอุโมงค์ส่งน้ำขนาด แปดจุดหนึ่ง ถึง แปดจุดสาม เมตรนะคะ ความยาวประมาณ หกสิบสอง กิโลเมตร ไปเติมน้ำลงในเขื่อนภูมิพลนะคะ รวมไปถึงการปรับปรุงลำน้ำแม่งูดระยะทาง สอง กิโลเมตร รวมมูลค่าก่อสร้างราวๆ เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทค่ะ และนายวีรกรคำประกอบนะคะ สสพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางบริหารจัดการลุ่มน้ำทั้งระบบเนี่ยให้เหตุผลว่าการผันน้ำจากแม่น้ำยวมในลุ่มน้ำสารวินข้ามมาใช้ในลุ่มน้ำปิงเนี่ยเป็นเพราะว่าประเทศไทยเราขาดแคลนน้ำที่ผ่านมาผู้คนในภาคกลางเดือดร้อนมากเพราะไม่ได้ทำนาโดยสูบน้ำจากแม่น้ำมา สิบสี่ ปีแล้วนะคะ หลายๆจังหวัดน้ำไม่พอใช้โดยเฉลี่ยขาดน้ำประมาณปีละ สี่พัน ล้านลูกบาศก์เมตร ในรายงานของทางการระบุว่าการผันน้ำจากเขื่อนน้ำยวมไปเขื่อนภูมิพลนะคะจะดำเนินการเฉพาะช่วงฤดูฝนซึ่งจะเริ่มในช่วงมิถุนาไปจนถึงเดือนมกราโดยจะสามารถเติมน้ำไปเขื่อนภูมิพลได้ปีละประมาณปีละ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งก็ประเมินว่าจะช่วยเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกช่วงฤดูแล้งขึ้นราว เอ่อ หนึ่งล้านหกแสนไร่นะคะมีน้ำอุปโภคบริโภคเพิ่มขึ้นอีกปีละ สามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรอีกทั้งก็จะเพิ่มปริมาณพลังงานไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้าเขื่อนภูมิพลได้ถึงปีละ สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านหน่วยค่ะและเมื่อมีการออกแบบโครงการแล้วนะคะทางไทยก็ได้ประสานงานไปที่บริษัทวิสาหกิจของรัฐบาลจีนซึ่งเขาก็ให้ความสนใจนะคะ ประเทศจีนเนี่ยมีวิสาหกิจประมาณ ห้า บริษัทที่รับทำเขื่อนทั่วโลก สร้างเขื่อนขนาดใหญ่ทั้งในจีนและต่างประเทศ คร่าวๆไว้ว่าจากเดิมจะใช้งบประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ เจ็ด ปี แต่ทางวิสาหกิจจีนตอบรับมาว่าจะใช้งบเพียง สี่หมื่น ล้านบาท ใช้เวลาประมาณ สี่ ปีจากราคากลางที่กล่าวมานะคะทำให้ผู้ใหญ่ในรัฐบาลเนี่ยเห็นด้วยกับโครงการนี้ทำให้โครงการนี้ได้รับการผลักดันจากระดับสูงทางกรมชลประทานเองก็ผลักดันเต็มที่นะคะแม้กระทั่งเรื่อง อี ไอ เอ หรือว่าผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็ผ่านกันเต็มที่ ถ้าสรุปรูปแบบนะคะก็คือจีนเนี่ยมาสร้างเขื่อนให้ประเทศไทยเสร็จแล้วก็มาขายน้ำให้รัฐบาลไทยในราคาคิวละไม่ถึงหนึ่งบาทนะคะเมื่อน้ำไหลลงเขื่อนภูมิพลทั้งประเทศไทยก็สามารถไปปั่นไฟขายได้อีกซึ่งก็ได้กำไรสองต่อนะคะจากการเพิ่มน้ำในภาคเกษตรกรรมแล้วก็ยังสามารถเพิ่มกำลังผลิตไฟฟ้าได้อีกด้วยแต่สำหรับโครงการนี้นะคะก็คืออนาคตจะมีการเรียกเก็บการใช้น้ำจากภาคเกษตรกรรมหรือไม่เกษตรกรลุ่มน้ำภาคกลางจะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า รวมทั้งข้อกังวลของชาวบ้านในหลายหมู่บ้านนะคะที่อยู่ในเส้นทางว่าจะได้รับผลกระทบจากกองหินและกองดินที่ต้องมากองทิ้งไว้จากการขุดอุโมงค์ที่ต้องได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างนะคะและจะต้องมีการอพยพเคลื่อนย้ายชุมชนกันอีกหรือไม่เพราะหลายหมู่บ้านในเส้นทางเคยต้องอพยพย้ายถิ่นอันเนื่องมาจากการสร้างเขื่อนภูมิพลมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ กรมชลประทานได้เชิญผู้แทนชุมชนเข้าร่วมประชุมกลุ่มย่อย ซึ่งชาวบ้านเนี่ยปฏิเสธไม่อยากเข้าร่วมนะคะ ด้วยเหตุผลว่าวงประชุมจัดขึ้นในฤดูฝน สภาพถนนลูกรังบนภูเขาเป็นอันตรายและไม่เอื้อต่อการเดินทาง ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางมากกว่าปกติ อีกทั้งในการจัดประชุมยังไม่มีรายละเอียดเวลากำหนดว่าใครจะเป็นผู้มาชี้แจงข้อมูลในประเด็นที่ชาวบ้านสงสัยนะคะ แต่ท้ายที่สุดประมาณเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอกสารรายงาน อี ไอ เอ หรือผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เสร็จสมบูรณ์ออกมาค่ะ โดยมีการนำชื่อสกุลรูปภาพและข้อมูลการเข้าร่วมประชุมจำนวนหนึ่งมาใช้ประกอบในรายงานนะคะ ประหนึ่งว่าทางเจ้าหน้าที่ได้จัดการประชุมผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของชาวบ้านเรียบร้อยแล้ว และผู้เข้าร่วมประชุมล้วนมีความสนใจต่อโครงการนี้อย่างดี พร้อมให้การสนับสนุนนะคะ เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการที่มีส่วนร่วมโดยสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นไปในทางตรงกันข้าม เพราะชาวบ้านและแกนนำส่วนใหญ่ปฏิเสธการเข้าร่วมชุมนุมกับเจ้าหน้าที่นะคะ บางคนก็มีการเอาชื่อลงไปในรายงาน บางคนออกมาให้ข้อเท็จจริงว่าภาพการเข้าร่วมในครั้งนั้นเนี่ยเป็นเพียงการนัดพบที่ร้านกาแฟและรับประทานอาหารในร้านลาบ ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าตนไม่ได้อนุญาตให้นำรูปและข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ในรายงาน อี ไอ เอ แต่อย่างใดนะคะ และก็มีคนออกมาพูดนะคะว่าการประชุมพิจารณารายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมครั้งนี้เนี่ยเป็นฉบับลักไก่ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะคะ ได้มีการจัดประชุมพิจารณารายงาน อี ไอ เอ โครงการผันน้ำยวมนะคะ โดยคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ซึ่งก็มีพลเอกประวิตรเป็นประธาน ได้ลงมติเห็นชอบต่อรายงานเพื่อดำเนินการก่อสร้างโครงการนี้เรียบร้อยแล้วค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเป็นโครงการอภิมหาโปรเจกต์ที่มีเรื่องราวและผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่ควรจะศึกษาอย่างรอบด้าน แต่โครงการก็พิจารณาอย่างรวดเร็วกว่าปกติ ซึ่งเมื่อโครงการผ่าน อี ไอ เอ นะคะ ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ถือว่าโครงการนี้ได้เริ่มนับหนึ่งแล้ว ต่อไปก็คือขั้นตอนการขอใช้พื้นที่ป่าไม้ในพื้นที่รอยต่อ สาม จังหวัดภาคเหนือก็คือเชียงใหม่ ตาก และแม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ สี่ แห่ง ได้แก่ ป่าแม่ยวมฝั่งซ้าย ป่าอมก๋อย ป่าแม่แจ่ม ป่าแม่ตื่น พื้นที่เตรียมประกาศอุทยานแห่งชาติอีกหนึ่งแห่งก็คืออุทยานแห่งชาติแม่เงานะคะ ซึ่งในรายงาน อี ไอ เอ นะคะ ระบุว่ามีมาตรการลดผลกระทบ และต้องปลูกป่าทดแทน เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสาม ไร่ โดยมีปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ให้ข้อมูลผ่านสื่อว่าในการพิจารณา อี ไอ เอ ของโครงการเนี่ยเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้แก่เขื่อนภูมิพลแนวส่งน้ำยวมไปถึงอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลแต่ละฝ่ายได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการผู้ชำนาญการนะคะโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติมีความกังวลในเรื่องความลึกของการขุดอุโมงค์และต้องใช้พื้นที่ป่าสงวนแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้ก็ได้กันพื้นที่ของอุทยานไว้แล้วรวมทั้งเตรียมแผนในเรื่องของการปลูกป่าทดแทนไว้แล้วเช่นกันค่ะและเมื่อโครงการนี้นะคะมีมติเห็นชอบของ อี ไอ เอ แล้วเนี่ยก็มีกลุ่มอนุรักษ์ออกมาเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ติด แฮชแท็ก อี ไอ เอ ฉบับล้านลาบนะคะจนไปถึงการแสดงตัวตนออกมาทำกิจกรรมเพื่อความไม่เห็นด้วยกับการรีบเร่งรวบรัดโครงการนี้กันทั่วหน้าค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอนุรักษ์ในพื้นที่ภาคเหนืออย่างเช่นกลุ่มอนุรักษ์เชียงของจังหวัดเชียงรายกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำโขงจากภาคอีสานด้วยนะคะ โดยให้เหตุผลว่าโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่ต้องมีการดำเนินการอย่างรัดกุมรอบคอบเพราะต้องใช้งบประมาณจำนวนมากรวมทั้งใช้เวลาดำเนินการโครงการที่ยาวนานและมีผลกระทบต่อชุมชนสิ่งแวดล้อมยากที่จะประมาณได้ไม่มีใครปฏิเสธการพัฒนาแต่ต้องอยู่บนหลักของความสมดุลโปร่งใสและเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้เสียนะคะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจข้อเท็จจริงต้องกางออกมาให้ครบเชื่อว่าคนในพื้นที่ก็ยอมฟังเหตุและผลแต่การทำรายงานแบบนี้ทำให้ทำลายความน่าเชื่อถือนะคะและทำลายความเป็นผู้ปกครองที่ดีเกินกว่าจะยอมรับได้ค่ะ เป็นอีกโครงการใหญ่อีกโครงการหนึ่งที่น่าสนใจนะคะถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านฟังค่ะถ้าท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะและหวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ